เขาจะเตือนให้โอ้โหหมอไม่เห็นจริงๆหรอ
ไม่เขายิงต่อหน้าหมอหรือยังไง
ต่อหน้าหมอครับแต่เขาไม่รู้ว่าคนไหนยิงแต่เขาเห็น ออกมาจากรถคันไหนผมยังเห็นเลย
นี่ไงเขามีนี่ไงโต๊ะคราฟนี่ไงมีตู้อยู่แล้วล่ะคิดว่านะเนี่ย
ที่เปลี่ยนเสื้อผ้า อืม
เนี่ยตู้ เก็บของแก๊ง มีตู้เก็บของแก๊งแล้วก็โต๊ะคราฟยากัน โต๊ะ
ฮะ
ใช่ใช่ครับ
คราฟระเบิดสตัน
ผมก็ไม่รู้อ่ะพี่เขาไม่เคยบอกผมเลยเขากลัวผมเอามาพูดหน้ากล้องแล้วแบบคนอื่นเขาจะไม่หนุกไงผมเขาให้ตีเป็นผู้เล่นไปเลย
ก็ดีก็ดี
ผมยังไม่รู้เลย
ก็ดีแต่เอาที่เดาไว้อะอันนี้ก็เราก็เดาเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมีหรอกแต่ก็คือคิดว่ามีตู้บ้านละหนึ่งแล้วก็มียากัน
ครับพี่
แล้วก็ โต๊ะครับระเบิดสตัน แต่ที่เหลือก็ไม่รู้อ๋อมันจะมีเอ้ยมีปะวะ
เสื้อผ้า
ตู้ครับพยาบาลเออตู้ครับไปเนี่ย ยาปั๊มอะ
เนี่ย อ๋อ
เขามีฮอด้วยเหรอที่เนี่ย
ใช่ครับน่าจะมีฮอเห็นเขา spoil มาครับเขาเคยพูดว่าน่าจะมีฮอแล้วก็มี snipe ให้ บ้านละแก๊งครับ คนละคน
ใช่เหรอ
เวลากันบ้านไงครับ
ไอ้เหี้ย
ใช่ครับ
ก็คือสไนด์สอยฮออย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับมีฮอให้
เหี้ย
บ้านเหรอ
สัตว์มีสไนด์ด้วยเหรอไอ้เหี้ยอันนี้เวอร์จัดเลยนะเนี่ยถ้ามีสไนด์อะ เวอร์มากเลยเนี่ย
มัน เอาตรงๆไปเล่นมาทุกเมืองไม่เคยเห็นมีใครมี snipe เลยนอกจากสภา
<laughs>
อันนี้แก๊งมี ผมก็ไม่รู้เหมือนกันความคิดเขา
เออครับ
น่าจะคิดมาแล้วแหละครับ
สุดยอดไง มึงต้องเชื่อมั่นในหัวเพื่อนมึงดิ ใช่ไหม
ได้พี่ได้ นี่ข้างบนโอ้โห
ดูดิโคตรหรูแล้วนี่ที่จอดฮอด้วยเฮีย นี่แหละว้าว
บ้านนี้มันขังยังไงเนี่ยพี่
เออมันขังไม่ได้หรอก
อยู่ในบ้าน
น่าจะขังไม่ได้ ก็ขังแค่อยู่แค่ในบ้านอะ
ขังได้ลงรถอะ
เออแต่
ลงรถไงพี่
ไหนลงรถอยู่ตรงไหนอะยังไม่เห็นลงรถเลย
นี่ จอดฮอ มีฮอประดับบารมี
เออ ไหนวะไหนวะ
ป้าที่บ้านนี้ทำปาร์ตี้ได้เลยนะ
กระโดดมาเลยก็ได้ครับ
ปาร์ตี้อะไรลุงเลิฟ
ดีปาร์ตี้ นี่ไง เวลาป้าจะจ้างเด็กเอ็นก็ได้เลยไง
โอ้ ย กูจะไปบ้ากามอย่างเดียวเลยลูกกู กูไม่เคยดีต่อในสายตาลูกกูเลยสินะ ไหนว่าโรงรถมันอะมันจะวิ่งอ้อมทำไมวะเนี่ย เออ บ้านมันใหญ่มากเลยแต่พื้นที่ใช้สอยยังไม่รู้ว่าตรงไหนมีประโยชน์บ้างเออเนี่ยแหละ
เดี๋ยวมันมีปิดเปิดได้ขังไว้ในเนี้ยได้อยู่เนาะครับพี่
เออใช่ อืม ขังได้ในเนี้ย
ก็มีอันนี้ ประตู พี่ว่าลึกๆแล้วบ้านมันสวยไหม
<laughs> ไอ้ยเดี๋ยวประตูนี้ผ่านโผล่ไปทางไหนอะโผล่ไปอะไรอะ
เขาเอาบ้านมา
อันนี้โผล่ไปไหน
อันนี้ห้องนอน
อ๋อห้องนอนอาบน้ำเหรอ
ห้องนอนห้ามน้ำใช่ตรงนี้ค่ะใช่ใช่
อ๋อแต่ที่นี่ไม่มีที่หลอดนอนกับหลอดอาบน้ำไม่ใช่เหรอเอาไปทำอะไรอะ
ไม่มีครับไม่มี
<laughs>
มีไว้นอนเพิ่มเลือดไงพี่ที่บ้านผมเคยมีบ้านหัวใจอ่ะผมมีบ้านหัวใจอยู่เอาไว้เพิ่มเลือดครับ
อ๋อ อ๋อมันเพิ่มเลือดได้อ๋อโอเคโอเคเออเตียงเพิ่มเลือดใช่ใช่ใช่มันต้องมีมันต้องมีเออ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 
ใช่ครับแก๊งอาจจะเพิ่มเลือด ลดคลายเครียดเพิ่มเลือดอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออเออเออมีตู้มีปั๊มน้ำมันไหมที่เนี่ย บ้านมีปั๊มน้ำมันไหม
ปั๊มน้ำมันผมไม่รู้อะครับเขา
ในบ้าน
แป๊บนึงนะ
น่าจะ เอามาลงให้หรือไม่เอามาลงให้ผมก็ไม่รู้
อ้าวทำไมมันหนูมันนั่งหลัง
กดตัว G ครับตัว G
ตัวชี
เอ้ยขอไข่หรือเปล่าวะขอตัว G หรือขอเออตัว G ครับตัว
ตัวจี
ตัวจี
G
ตัวจี มึงต้องมีแผนสำรองไว้ด้วยนะเนี่ย ว่าถ้าไม่ได้บ้านที่ต้องการจะเลือกหลังไหน
อันนี้ผมไม่ได้คิดเลยครับพี่
ต้องคิดเพราะว่ามันต้องเผื่อหลายๆสถานการณ์ว่ะเผื่ออะไรไม่เป็นใจอ่ะเข้าใจปะ เผื่อฟอร์มไม่ดีเผื่อมีปัญหาอะไรเงี้ยมันต้องคิดเผื่อด้วย
นี่แหละผมเลย ตกลงตกลงกันไงครับว่าเออตอนแรกว่าผมอยากอะได้พวกพี่ตีกับลุงมา เพราะว่าเขาได้มีประสบการณ์เยอะแล้วก็ในการชิงบ้านมีทำเลบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ต้องคิดใหม่ <laughs> คิดใหม่
เลยมาให้มาแนะนำ
เออได้มันไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่คืออย่างที่บอกว่ามันต้องมีลำดับสองลำดับสามในใจเผื่อว่าลำดับหนึ่งลำดับสองเรา ศักยภาพแก๊งเราไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยมันต้องเผื่อไว้ด้วยเราต้องมองแก๊งเราด้วย
น่าจะเป็นรองแค่ RR กับ Diamond Head ครับ เพราะว่าจากที่ซ้อมมานะแต่ในเมืองอ่ะไม่รู้น่าจะไหวครับในเมืองไหว
แต่มึงไม่กูมองว่ามึงเป็นรองแค่ RR นะ เพราะว่ามึงทำสกอร์กับไร้ลักษณ์ได้เยอะกว่าที่
อืม
ดัมเบิลเฮดทำได้นะ ว่ามึงไม่แพ้ดัมเบิลเฮดอะ
ครับ อามามืดครับมามืด
แต่ในเมืองก็อาจจะกากก็ได้นะกูก็เคยเจอนะแก๊งที่เก่งในห้องซ้อมแต่ ตัวจริงๆมันไม่ได้เก่งอะกูก็เคยเจอนะ
ใช่ครับเพราะว่าที่นี่มันต้องกดเกาะแบบ ดูด้วยไงครับว่าอันไหนกดควรเสียดายเกาะเสียดายกระสุนแต่อันนู้นมันไม่เสียดายไงครับมันเล่นแบบไม่มีรถด้วย
เออ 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 เออแล้วพื้นที่มันกว้างกูมองว่าที่ได้รักเก่งได้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าความเข้าขากันแล้วก็เล่นซ้อมมาบ่อยมัน
ใช่ครับใช่
เลยแข็งขนาดนั้นไง แต่ถ้าในเมืองเนี่ยคนละเรื่องนะ
แล้ว JK นี่อันนี้ถามตรงๆเลยนะพี่ขอโทษก่อนนะเขาเปลี่ยนคนบ่อยไหมพี่
เออ บ่อย บ่อยคือมันไม่มี
อืมเหมือนกันเลย
คือเจนแล้วเจนอีกเจนแล้วเจนเออมันไม่ได้คงที่เลย
คงมันไม่มีคงที่ใช่ไหมครับพี่ แต่ก่อนคงที่ถูกไหมครับพี่
ใช่แต่ก่อนคงที่
ตอนนี้ไม่คง
อืม แต่ถามว่ามูดในแก๊งเปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนเลยนะ
เออผมก็จะเป็นแบบนั้นครับ
JK ก็ยังไงก็ JK อย่างนั้นนะ เออมันต่อให้เปลี่ยนคนก็ตามแต่แบบว่ามันก็ไม่ได้
ใช่ใช่ครับเหมือนกันเลยพี่
มีผลอะไรขนาดนั้น สู้ได้หมดอะเอาง่าย แต่มันต้องกระตุ้นกันหน่อยวะของพวกเนี้ยไม่รู้ว่า FD มันเด็กๆมันเป็นยังไงหลายๆคนอะสำหรับ JK เนี่ยคือถ้าโดนด่าทีนึงคือ alert แล้วนะ active ตัวเองแล้วนะ
คือผมเคยด่าไปแล้วครับคนหนึ่งแบบ มันก็ไม่กล้าคุยกับผมเลยอ่ะไม่กล้าเล่นอ่ะอาจจะคุยแต่ว่าไม่กล้าเล่นมัน
นั่นไงมันก็จะเป็นอย่างนั้นอะ มันจะเป็นอย่างนั้นไง
ผมก็เลยแบบโอ้มันทำให้น้องๆด่าผมเลยไม่อยากกล้าด่าน้องๆไงครับกลัวมันไม่เข้าหาเราเราก็ไม่กล้าเลย
นั่นไงมัน นั่นแหละ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
นั่นแหละไม่ดี ถ้าเป็นอย่างเงี้ยคนแบบเนี้ยไม่ดีมันต้องเข้าใจว่าด่าในบริบทไหนเออ
แต่บอกแล้วนะครับว่า อันไหนเล่นได้เลย ใช่ครับ ในส่วนใหญ่ก็จะยืนอยู่นี่กัน
นั่นแหละดีแล้ว
พี่ติลองรถของพี่ติก่อนไหม
ลองแล้วลองแล้ว
เดี๋ยวผมพาไปลอง
ลองแล้วลองแล้ว
ลองแล้วเหรอคันนั้นเคยลองแล้วเหรอ
ไม่ก็เพิ่งขับไปตะกี้มันเอาอันนี้ให้แล้ว
จึงเป็นความรักที่ไม่ถึงกับสุขเป็นความทุกข์ที่ไม่ถึงกับเศร้าเป็นความ
เฟี้ยวเลยเฟี้ยวเลยกูบอกให้
วันนี้เล่นโปเกมอนไหมครับหรือไม่ได้เล่น
รัก ที่ทั้งซึ้งทั้งเหงาอยู่ด้วยกัน
ไม่ได้เล่น
โอ้สวย
กูรอส่งลูกกู
จึงเป็นความรักที่มาพร้อมความอึดอัด
โอ้โห ลูกยังไม่น่าง่วงมั้งครับ
เชี่ย
ลูก
ไอ
ฮัลโหลว่าไง
อ่า
มีแค่ความรู้สึกโอ้ยไอ
อย่ายืนข้างหลัง
ครับครับ
ภาพลักษณ์ไม่ดี
<laughs> เอาเห็นเขาว่าเขาจะยกเลิกแล้วค่ะงานละคร
ดีแล้วดีแล้ว เป็นเรื่องที่ดีเลย แล้วก็ไปโฟกัสกับสิ่งที่ตัวเองเจอก่อน
แต่
ทุกครั้งที่เธอนั้นได้มา
ไปเคลียร์ก่อน กับเรลิเปอร์อะ
ครับ
สัมผัสทุกครั้งที่เธอนั้นบอกความลับ
ครับครับ
ชนะมันให้ได้ก่อน
ให้ฉันฟังเหมือนว่าหัวใจของฉัน
กูว่ามึงชนะไม่ได้
โอ้
มันแทบละลาย
เพราะไอ้เหี้ยนั่นมัน
มัน
อยู่ตรงนั้น
เก่งมาก
ไม่ใช่มันผมเป็นประชาชน
แต่มึงป่วนมันได้นี่
แต่ที่ฉัน
ผมมี
นั้นไม่
ใช่ครับผมจะเล่าให้ฟังมั่นลากผมจำได้อยู่หรอกเมืองนู้นเมืองนี้เอามาคุยได้เนาะพี่เนาะ
ใช เพียงคนเดียวเหี้ย
เออได้ไม่มีปัญหา
คนละเมืองกัน
อืม
หมอสองตำรวจสาม
อืม
มันเหมือนคนไม่เคยเล่น story อ่ะมันกำชับมากเลยนะบอกว่าเฮ้ย มึงต้องสกัดหมอทุกจุดเลยนะกับตำรวจอ่ะกูขึ้นเขามานะกูตะโอรายงานแบบฮะหมอสองตำรวจสามผมก็เปิดดูนะว่าหมอมีเท่าไหร่ทำไมมึงไม่เอากูไว้บ้านแล้วมึงก็ไฟตำรวจอ่ะ
<laughs> เออ เออ เออ
ตำรวจแค่สามคนหมอสองคน
ใช่เหรอเรลิเปอร์ไม่กลัวมึงจัดเลยเหรอไม่กล้ามึงแบบ
กลัวก็
เฮ้ยมันเล่นอะไรแบบนั้นวะ
ใช่ครับมันกลัวหมอกับตำรวจ
มันมีน้อยเหรอหรือว่าไง
เล่นแบบลากในเมืองนอกเมือง โอ้มี16 17คนผมมีอยู่สี่คน
<laughs>
ลากแบบจริงจังอ่ะโอ้โหถ้า story จริงนี่แบบหมอตำรวจเยอะนี่มึงจะขนาดไหนวะเนี่ย
เออ
แต่ก็เกมครับแต่เขาก็เกม
ใช่เหรอเกมด้วย
แล้วก็เออผมก็เออไปรอบนึง
เอาเออตอนมือเออด้วย
เกมด้วยบอกเออด้วย
อ่า ไอ้เหี้ย
แล้วก็มาภูมิใจมั้งมึงอยากเอออีกป่ะโอ้โหผมเลยสวนไปมึงโหดเนาะมึงลากโหดจัดเลยอ่ะหมอสองตำรวจสามอ่ะ
<laughs>
มันบอกเออแล้วมันมีการบอกเม้มนะมึงต้องเม้มจริงๆนะ ต้องเอาให้เออนะเว้ย แล้วเพื่อนมันเขาโดนจับมั้งครับแล้วก็มันก็บ่นเพื่อนมันในวอล
เออมันระแวงว่าตำรวจมัน
มึงโดนจับได้ยังไงอ่ะ
โหด ถึงมีน้อยอ่ะแต่มันก็อันนี้มันก็กลัวไง
ใช่ครับเห็นเขาบอกว่าตำรวจที่นู่นโหดมาก
ใช่ตำรวจมันตำรวจบ้าประมาทไม่ได้อะไรประมาณนี้
เออ นั่นแหละครับพี่ก็ผมมีอะไรหลายๆอย่างอยาก
แล้วมึงจะทำยังไงวะมึงจะชนะมันยังไงอะ มึงจะชนะยังไงกูก็งงเนี่ย
ก็เล่นป่วนประสาทมันครับมันชนะไม่ได้อยู่แล้วพี่
เออแล้วมันจะจบยังไงอะในเมื่อเขาก็ไม่ยอม
มัน
มึงก็ไม่ยอม
ก็เนื่องไงให้เขาฟาร์มไม่ได้ผมก็ไปให้เขาเสียของผมก็จะไปยอมไปโดนขังที่บ้านแล้วผมก็จะบอกน้องก่อนว่าถ้ากูโดนขังที่บ้านอ่ะมึงโทรบอกตำรวจด้วยนะเหมือนเมื่อวานนะครับ
มึงโดนขังเหรอ
หลอกให้มันแบบไป ใช่โดนขังตรงโรงรถผมก็ให้น้องผมอะโทรบอกตำรวจตำรวจก็มาตีกับมันจนมันต้องเอาผมอะออกจากบ้านไปลาก เพราะว่าคนในแก๊งเขาพูดว่าอะไรผมแกล้งเหม่อแกล้งยืนอย่างเงี้ยแต่ผมได้ยินไงผมอยู่หน้าจอเห็นคนในแก๊งเขาบอกว่ามึงเอามันออกจากบ้านดิไอ้เหี้ยเสียของชิบหายแล้วหมดเยอะนะเนี่ย
เออ เออ เออ
ไหนของซ่อมบ้านไหนยากันตัน ไหนก่อไหนอะไรแม่งเราหมดเยอะมึงเอามันออกจากบ้านเลย
ไอ้เขืออยู่ปะ
เนี่ยมึงปวดจัดเลยอ่ะ
ผมก็จะเผามันไปอยู่อย่างนั้นอะ
มึงปวดจัดเลยอ่ะ
ใช่
เฮ้ยมึงรู้ป่ะมันมีไอ้เนี่ยมันมีเคยมีข่าวว่าประชาชนหนึ่งคนชนะแก๊งด้วยนะเว้ย
ก็ผวาอะ
จริงๆแล้วเรียกค่าเสียหายได้ตั้ง3
อะไร
ล้านด้วย มึงทำได้นะ
ฮกตุนเหรอครับ
ไม่ใช่ประชาชนชนะแก๊ง
โอ้โหโคตรเพี้ยน
คนเดียวอ่ะประชาชนคนเดียวอ่ะ
โคตรบอด บิด
มันมีด้วยเหรอครับ
มี
ทีแรกก็รู้แล้วว่าบอด
เรียกค่าเสียหายได้3 ล้านด้วย
อ่ะเดี๋ยว
แต่แก๊งที่มันไปชนะมันคือเป็นแก๊งผู้หญิงคือมันไปไล่ปล้นรถมันจะปล้นรถแล้วเอารถไปงัดใช่ไหมแล้วทีเนี้ยมันไปโดนแก๊งแล้วผู้หญิงมันก็ไล่แทงแล้วที่มันโมโหมันก็บอกว่าเดี๋ยวมึงอ่ะไม่ได้อยู่ดีกันแน่พวกมึงอ่ะมันก็ไล่มันเชื่อมันใช้เวลาทั้งวันเลยนะ
อ๋อครับ
มันฆ่ามันไล่ทั้งเมืองอ่ะมันฆ่าจนแบบผู้หญิงทนไม่ได้อ่ะแก๊งผู้หญิงอ่ะต้องยอมอ่ะยอมจ่ายค่าสินสอดให้มันอ่ะ
เอาดี
แล้วเขา แล้วแก๊งผู้หญิงเขาไม่ปลอมตัวไม่ได้เหรอพี่
สินทรัพย์อ่ะ ไม่ได้ก็ไม่คือมันรู้ว่าไอ้ที่นี่มันรู้อ่ะกูไม่รู้นะมันใช้วิธีไหนแต่คือมันรู้ว่าเป็นแก๊งเนี้ย
แก๊งเขา
ใช่คือมันไล่มันคือไม่มีใครได้ฟาร์มอ่ะเอาง่ายๆมันคนเดียวอ่ะมึงว่ามันพยายามปะล่ะคือถ้ามึงทำได้คือมึงก็ชนะเรลิเปอร์ได้นะ
อ๋อเลยไล่ฆ่า
ถ้าเขาแบบยอมแล้วอ่ะเขามันจะน่ารำคาญตรงที่ว่ามึงเหมือนผีเว้ย
อืม
โอไม่ไหวแล้วครับคุณ
มึงอย่าลืมว่ามึงมีน้อย
ใช่ครับ
มันหายาก
โอเมดไม่ไหวแล้วครับ
ผมเนี่ยไม่เขาปลด limit อะไรกับผม7 วันไปแล้วไงเขาก็เลยถอดสูตรถอดเกราะไม่ได้ใช่ไหมครับพี่
อย่าไปเอาเลยครับเสียเวลาเฉยเน็ตอะ
เออน่าเห็นปะ
อะไร
ในกรณีเนี้ยผมสามารถเปลี่ยนชุดได้ใช่ไหมแต่เขาถอดสูทถอด
เอาดีเอาดี
ใช่
เกราะไม่ได้ใช่ไหมพี่
มึงเป็นประชาชนมึงทำอะไรก็ได้
ถ้าเขา แล้วผมถ้าผมเห็นต่อหน้าว่าเขาอะไม่ใส่เกราะไม่ใส่อะไรอะ
โอ้ทอสไอ้เหี้ยรถทอส
ไม่ใส่อะไรที่บ่งบอกเป็นเรลิเปอร์มึงก็แค่
พี่
overlay ไว้แค่นั้นเองมึงก็แจ้งนายก
ผมไม่กล้าดิผมโดนดะลำอยู่ในช่องแชทเนี่ยเป็นพ่อพระงั้นมึงบินแทนไหมล่ะอย่างเงี้ยมันบอกผมอย่างงั้นอะ
ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าผิดกฎก็คือผิดเข้าใจปะมันไม่มีใครเป็นพ่อพระหรือว่าอะไรคนผิดกฎเราก็แค่แจ้ง
โอ้ผมก็ เหรอพี่ ผมใช่ผมกลัวแบบว่าเอาพูดตรงๆอะมาเล่นเหมือนแบบมาสร้างปัญหาให้เขาไง
แต่ ไม่เป็นไร ไม่เกี่ยวกับสร้างปัญหาเพราะว่าของพวกเนี้ยถ้าเป็นอย่างกูโดนกูก็ต้องยอมรับผิดปะวะ
อยู่ตรงขามันออกไปละ
เพราะว่ากูเหลี่ยมที่จะทำตรงนี้จริงๆมันต้องรู้ดิคนทำอ่ะมันต้องรู้ว่ามันทำไปเพื่ออะไรไง ถ้าเขาจงใจ
ชัวร์พี่ต๊อดบอกว่าถ้ามันไม่บินมึงบินเอง
ผมอยู่กับน้องตัวเนี้ยคือ เอาพูดตรงๆอะพูดให้พี่ตีฟังเลยเนาะไอ้เฟรม
ครับเพจ
คือพอผมอะกับฟาใจอะยืนอยู่ไอ้ตรงนี้ฟาใจก็เห็นถูกไหมวันนั้นอะ
อ่าฮะครับผม
กลางกลางใช่
กลาดกลางแล้วทีเนี้ยเขามันมีเลลิเปอร์คนนึงยืนอยู่ตอนแรกพวกผมมันจะไปแทงแต่ว่าผมชะงักใจแล้วว่าเฮ้ยใจเย็นก่อนไหม เผื่อแม่งแบบมันดักเราอะเหมือนมันรู้อะรอเราไปแทงอะเดี๋ยวเพื่อนแม่งมาฮึมสักหน่อยเพื่อนมันมาจริงๆพี่
<laughs>
ใช่ไอตัวนั้นอะ
มันมาวนๆเช็คๆอ่ะ
มาวนๆเช็คแต่แม่งเช็คถูกด้วยนะประชาชนอยู่ฝั่งขวาก็มีซ้ายก็มีตรงร้านกาแฟก็มีแม่งเดินมาตรงผมเลยดิ แล้วทีเนี้ย
ของพวกเนี้ยมันมีเออเนี่ยอ่ะต่อเราต่อ
ใช่ครับ มันไม่คิดว่าผมเป็นพวกผมยืนอยู่เป็นแก๊งใหญ่เลยเหรอมึงมาเช็คมั่วอย่างเงี้ยแล้วโดนแก๊งใหญ่อะ
<laughs> เออ ไม่มันก็มัน
ผมก็พอจะลงมาเช็ค
เอออ่ะต่อ
พอจะลงมาเช็คปุ๊บผมขึ้นรถเลยผมก็ไอ้นี่ขึ้นรถผมเห็นแล้วล่ะมันลงรถน่าจะมาเช็ค
เออ เออ
ผมก็เลยให้น้องพาไปซื้อข้าว
เออ
พอขึ้นรถกับน้องไป แล้วไอ้นั่นก็เดินมาหาพวกกลุ่มผมไงผมหันไปมองอยู่
อืม อืม
สักหน่อยปุ๊บผมออกมาจากตลาดกลางแท็กคันสีขาวขับตามมา
ไล่ยิงไล่ยิงเรา
ไล่ยิงอ่ะไล่ยิงเลยอ่ะ
ด้วย
ผมก็งงเฮ้ยมันเฮียมันรู้ได้ไงวะ
ใช่เหรอครับ
ก็ผมปลอมตัวปลอมอะไรเปลี่ยนเสื้อตลอดอ่ะ
<laughs> ของนี้
พี่ตีอาจจะ
และทีนี้พี่
ไม่ยาก
ยังไม่เห็นภาพ
และทีนี้พี่ต๊อดก็แกล้งเหม่อแบบเป็นชั่วโมงมันก็ตามไปเลี้ยงคอกหมูด้วยอ่ะพวกผมแกล้งไปเลี้ยงหมูมันก็ไปเฝ้าอยู่อย่างนั้นอ่ะ
<laughs>
ยังอะไรวะ
เอาอันนี้แล้วก็ถึงเรื่องข้างนอกเด็กบอกว่ามันรู้มากลอง ticket ถามนายกอย่างนี้มันใช่ไหมมัน อย่างเงี้ยมันรู้เกินไปไหมลอง ticket ไปดูไม่เสียหายอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่า ได้ทำได้ทำได้
ผมก็
ticket ได้อ่า
พอผมจะ ticket ไปพอผมไม่ ticket เนาะมันผมก็โดนลำผมก็เลยต้อง
เออ
ticket ไป
อ่า แล้วไงต่อ
สักหน่อยปุ๊บหายหมดเลย
อ่า
ไปหมดเลยครับ
<laughs> ถูกเนี่ยถ้ามึง ticket ไปแล้วอ่ะมันจะเป็นบ่งบอกให้นายกเขาจะคอยตรวจสอบแล้วของพวกเนี้ยอย่างที่บอกถ้ามึงเป็นสตรีมเมอร์แล้วมึงรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมอ่ะ
ใช่ผมอะอย่าเล่นแฟร์ๆกับเขาผม
มันเช็คได้อยู่แล้วเออ
ใช่ก็อยากให้มันเป็น story ในเมืองแบบจะกระทืบกูก็ขอให้มึงหาให้มันเนียนหน่อยแบบ
เออ ถ้าเขา
เดินเดินมา
จะพิสูจน์ใจจริงว่าเขาไม่ได้ทำจริงๆเขาก็ต้อง stream ด้วยจบแค่นี้ก็จบเลย
จริงครับพี่ตี
อะ
ไอ้เหี้ยหลัง
ใครพูดอ่ะ
ไอ้หลังไอ้หลัง
พี่หลังครับพี่หลังอยู่ในรถกับน้องบาส
มันคือตัวเหี้ยอย่าไปสนใจเลย
อ๋อ
อ้าวพี่หลังยอมได้เหรออ้าว
อ้าว อ้าว คุณดูเด็กครับเนี่ยผมเป็นตัวโดนนะครับเป็นผู้หญิง
หน่วยงานดำปะ
ช่วยผมด้วย
เออ
ไอเฟรมพูดดี
เออพูดถึงหน่วยงานดำอ่ะพี่ผมขอสอบถามได้ไหมครับคือผม
เออ
overlay ไว้แหละ
เออพี่ต๊อดตอนที่หมอคนนั้นพูดพี่ได้ยินไม่จบผมอยู่ตรงนั้นพอดีมันบอกว่า
เขาพูดว่า
ไม่ได้แดกกูหรอกประสบการณ์หมอกู2 ปี
อ๋อ
ๆรุ่นใหญ่เนาะ
คืออะไรคือ
ไอไอ
เอ่อ
หมอ
อะไรอ่ะ
ไอหมอหัวเป็ด
ถ้าเป็น
คืออะไรอ่ะ
อะไอหมอหัวเป็ดอะ
ถ้าเกี่ยวกับพวกหน่วยงานดำเขาสามารถเช็ค
อ๋อหมอดำครับพี่
OC ได้ครับ
มันใช้หลักฐานข้างนอกได้หมดเลยครับ
อ๋อเช็คได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเขาเช็ค OC กันครับ
มันทำอะไรมึงอ่ะ
ใช่เขาทำอะไรอ่ะ
คือเลลิเปอร์ครับเขาน่าจะเป็นแฟนกันอ่ะส่วนตัวผมคนแรกเนาะเขามีเรื่องผมเขามีเรื่องกันกับผมอะเลลิเปอร์อะแล้วทีเนี้ยมันไล่ bump ผมมาจากข้างนอก
เออ
ผมก็มาจอดรถซ่อมอยู่หน้าโรงพยาบาลปุ๊บ มันก็เดินมาตาม มันยิงผม หมอเห็นไหมครับ เขายิงผมไม่เห็นค่ะเดี๋ยวเตือนให้
ผู้หญิงผู้ชายครับผู้หญิงเอาผู้หญิงใช่ไหมครับ
ผู้หญิงครับผู้หญิงที่ใส่หมวกเป็ดอ่ะ เขาจะเตือนให้โอ้โหหมอไม่เห็นจริงๆหรอ
ไม่เขายิงต่อหน้าหมอหรือยังไง
ต่อหน้าหมอครับแต่เขาไม่รู้ว่าคนไหนยิงแต่เขาเห็น ออกมาจากรถคันไหนผมยังเห็นเลย
อ่า
อันนี้หนึ่งรอบพอมาในโรงพยาบาล
อ่าอ่าหนึ่งรอบ
มันเดินมาหาผม มันเดินมาบิปเปอร์
อืม
ข้างๆผมหมอผู้หญิงก็ยืนมองอ่ะคนเดิมครับ ก็ยืนมองผม แต่ไอ้ให้เลลิเปอร์เดินมาบัฟผมบิปเปอร์อ่ะมาบัฟผมเนี่ยผมเลยตะโกนบอกหมอครับเขามาบัฟผมข้างๆหมอจะเตือนนะคะฝั่งละคนฝั่งคนละครั้ง
เออ อืม เออ
อะไรอย่างเงี้ยพูดแค่เนี้ยแล้วก็ไป
เขาชุดสีอะไรใส่ชุดสีอะไร
ชุดสีเหลืองพี่ตี
ชุดสีเหลืองครับ
หมออาสา
โอ้โห
หมออาสาหมอสีเหลือง
เออ
แล้วทีเนี้ยอีกรอบนึง ก็คือ เรื่องที่ผมออกไปข้างนอกออกไปตีหน้าโรงพยาบาลในเขตโรงพยาบาลนะครับพี่
เออเออ
ผมก็รู้เนาะเห็นเขาบอกกันว่าถ้าไอ้มันจะมีที่ขีดอะบอกว่าตรงเนี้ยครึ่งนึง
อ่าใช่มันจะมีขีดอ่า
ใช่ตัวผมอะเลยไปครึ่งนึงฝั่งโรงพยาบาลอีกครึ่งนึงอะ เลยอีกจ่อยนึงอะ
โอ้ย
ก้าวซ้ายก้าวขวาคนละออกเขตเข้าเขต
ห่วยเอ้ย
ใช่ครับและทีเนี้ยรู้ไหม
มันก้ำกึ่งเกินเอออ่ะ
และทีเนี้ยรู้ไหมหมอผู้หญิงเขาก็ยืนมองนะ ยืนมองผมโดนตีอ่ะแล้วทีเนี้ยผมก่อนผมจะตายอ่ะผมยังไม่ตายเนาะมันก็รู้เรื่องได้
เออ อืม
ไอ้เลลิเปอร์บอกว่าเฮ้ยแฟนมึงยืนอยู่นะ มันบอกว่าเฮ้ยแฟนมึงยืนมองอยู่นะ
เออ เออ
ก็คืออ๋อผมทำให้ผมรู้
ก็คือ
ว่าแล้วแฟนกันนี่เอง
อ๋อ
ใช่มันก็ฆ่าผมอะ
อ๋อ
หมอก็ไม่ทำอะไร
เออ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 
ผมก็เลยบอกโหไอ้เหี้ยเกินไป
อันนี้อันนี้ อันนี้อ่ะแล้วแฟนเขาอยู่เรลิเปอร์ด้วยปะ
และ ไม่นะเป็นหมอครับเป็นหมอ
ไอ้ผู้หญิงอ่ะไม่มันเป็นหมออาสามึงต้องดูว่า
ใช่เพราะว่าตรงนั้นมีหมอยืนเป็นหมอยืนอยู่คนเดียว
ไม่มันต้องมัน
แต่เหมือนว่าพี่โนไปคุยแล้วครับ
ชื่อน้ำแข็งอะครับ ชื่อน้ำแข็ง
เอาคุยแล้วเหรอ
แต่เหมือนพี่โนอ่ะเหมือนเรื่องนี้ผมบอกพี่โนไปแล้วพี่โนเดินไปคุย
เออ
แล้วเขาก็พูดแบบหมดตะโกนเลยครับ
เออแล้วเขาว่า
ตะโกนว่าอะไรนะที่ไอเฟรมได้ยินอ่ะ
ไม่ได้แดกกูหรอกประสบการณ์หมอกู2 ปี
ใช่ผมบอกว่าฝากไปเตือนหมอคนนี้หน่อย
<laughs> เขาพูดให้มึงได้ยินเหรอ
ผมมีคลิปอะไรบอกเลยผม
เขาพูดให้มึงได้ยินเหรอ
ใช่ครับพูดให้ผมได้ยิน
ใช่เขาพูดแบบก็แบบใส่อารมณ์ด้วย
ใช่เหรอ
น่าจะตะโกนแหละครับเพราะผมตาย
ไอ้เฮียหมอยัง
อ๋อ
ใช่
โหดไอ้สัตว์
ไม่
เฮ้ยทำงี้ได้ไงอ่ะ
โอ้
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนั่นน่าจะเป็นหมอแล้วล่ะคิดว่านะ
ไอ้นี่ไม่มันหมอ อาติหมอน้ำแข็งคนนั้นอันนี้ขออนุญาตพูดนะหมอน้ำแข็งคนนั้นนะเขาใช้ไมค์ออโต้ <laughs> มาเล่นเวลาเล่นนะบางทีเขาพูดพึมพำแล้ว
เหรอ
ไม่อันนี้เขาพูดให้พี่โนเขาพูดให้พี่
เขาชอบ เขาชอบร้อง
อ๋อ
โนได้ยิน
เพลงด้วยป่าวะพี่
เออ
ใช่ใช่เขาไมค์ออโต้เขาไมค์ออโต้
เออเขาชอบร้องเพลงอ่ะ
และที่
ว่าแล้วเห็นเขาชอบร้องเพลง
ผมไม่โอเคคือตอนผมอะตัวผมอะครึ่งลำอะตั้งแต่หัวเข่าอะอยู่ตรงโรงพยาบาลเหลือแค่ขาที่เลยออกไปตรงที่มันตีได้แล้วคนในเลลิเปอร์บอกว่าไม่ต้องไม่เป็นไรหรอกแฟนมึงดูอยู่
เออ อืม <laughs> ใช่เหรอถ้าพูดอย่างเงี้ยไม่โอเคนะ
แม่งก็สับผมดิ
ถ้าพูดอย่างงี้ไม่โอเคนะ
โอ้ผมก็เฟลนิดหน่อยอ่ะ
แล้วพี่ตอติได้แจ้งไปทางผอหมอหรือยังคะ
โอ้ผม
ไม่มันควรจะแจ้ง
ไม่เคยแจ้งใครไงผมไม่กล้าไง
ไม่มันต้อง ไม่ถ้ามึงมีหลักฐานอ่ะไม่ผิด
ต้อง พี่ตอติต้อง
มีเหมือนเลยครับ
ใช่
แค่นั้นไม่ผิดไม่ว่าจะอะไรเพราะว่ามันไม่ได้โดนใบเลย
พี่ ต้องแจ้งค่ะเพราะว่า หมอเขาไม่รู้ไง
มึงเข้าใจไหม
ใช
เขาต้องไปตรวจสอบ
่ ไม่โดนนะคะ
เขาต้องไปตรวจสอบก่อนว่าอะไรถูกอะไรผิด
ใช่
มันเป็นโทษวินัยหมอเนี่ยอาติ
มันก็ไปดูก่อนว่า
ถ้าแบบดำก็
อืม
ไอ้ที่ไอ้ตอสพูดเนี่ยกับสถานการณ์จริงๆเนี่ยมันตรงกันไหมแล้วหมอก็พูด
ค่อยว่ากัน
โอ้ตรง
ใช
อย่างนั้นจริงไหม่
เลยครับ
แล้ว
ถูกตี
หมอเพราะอะไร มันต้องมีขั้นเป็นตอนไอ้ตอสมึงแจ้งไป
อ่าฮะ
อ่า
เลย
ครับและอีกอันสุดท้ายก็คือผมตายผมหมอมาชุบผมในโรงพยาบาล
อืม
น้องผมมานอนเตียง
อืม
แล้วก็มีเลลิเปอร์ไปนั่งแบบท่าอีโมอะไรนี่แหละมานั่งอยู่ข้างๆน้องผมแล้วก็หมอคนชื่อน้ำแข็งคนเดิมเลยครับนั่งอยู่ข้างๆน้องผมด้วยเหมือนกัน
อืม คนเดิม อืม
ผมก็เลย บอกว่าผมพูดกับคนดูนะว่าไอ้เหี้ยน้องกูโดนบัฟแน่นอนเลยว่ะแล้วผมเดินไปหาน้องผมน้องผมก็พูดว่าหมอครับเขาบัฟผมเนี่ยหมอไม่ได้ยินหรอ
เออ
แต่มันอยู่ใกล้กันมากเลยนะพี่คนนึงคนนึงอยู่ตรงขาคนนึงอยู่ตรงหัวผมอะ
อ่า
แบบมันใกล้มากกระซิบมันน่าจะได้ยินนะ
มึง บอกหมอว่าอะไร
ผมบอกว่าหมอครับโดนบัฟครับเขาบัฟผมเขาบอกหมอไม่ได้ยินนะ
ไม่อยู่คนละ ระดับกันเหรออยู่คนละระดับกันเหรอไม่ได้ยืนระดับเดียวกัน
ดับ
ไม่พี่อ
ใช่ปะ
เดียวกันพี่ระดับเดียวกัน
ยู่ บนเตียงเหมือนกันเลย
บนเตียงเหมือนกันเลยพี่อยู่ข้างๆกันเลยอ่ะคนนึงอยู่ตรงขาคนนึงอยู่ตรงหัวน้องผมอ่ะ
อ๋อโอเค โอเค เออ
แล้วมึงบอกเขาว่า
แล้วคือเขาไม่ได้ยิน
หมอบอกว่าอะไร
ใช่เขาบอกหมอไม่ได้ยินค่ะแล้วก็นั่งนั่งแบบอีโมดแบบเท้าคางอะ นั่งอยู่บนเตียงผมอะ
อืม ผมว่ามันเกินไปอย่างเงี้ย
เออ ไอเฮียเกินไปว่ะ แจ้งไว้ต้องแจ้งต้องแจ้งมันมีถ้าเป็นยิ่งเป็นหมอมันเป็นหน่วย
เดี๋ยว
ให้เขาโดนโทษวินัยก็ได้พี่ไม่ต้องแบบถึงใบอะ
งานอะไรเงี้ยมันเป็นหน้าไม่มึงต้องเอาหลักฐานไปยื่น
ไอ
กูมาฟังกูก็ลงโทษเขาไม่ได้
อ้าวไอพัดไปไหนครับคุณ
กูก็เห็นใจเพราะว่าตรงนี้มันเป็นหน้าเป็นตาให้กับเมืองเว้ยแล้วถ้าการที่หมอมาทำอะไรแบบเนี้ยเป็นแฟนกับคนในแก๊งอย่างเงี้ยแล้วแบบ มาทำอะไรแบบเนี้ยกูมองว่าไม่ใช่
โอ้โห
ต้องแจ้งอย่ารู้สึกผิดอ่ะ
ผมก็ fail เลยตอนตั้ง
เออมึงไม่ต้องรู้สึกผิดเว้ย
ใช่ผม fail ตอนนั้นเลย มึงตีมึงฆ่ามึงตีไปเลยแฟนมึงดูอยู่โอ้โหแม่งพูดอย่างนี้ได้ไงเลลิเปอร์แล้วมันก็ทำจริงนะก็ฆ่าผมอะแล้วแฟนหมอน้ำแข็งเขาก็ยืนอยู่อะน่าจะเป็นแฟนกันแหละครับเพราะมีหมออยู่คนเดียวที่เป็นผู้หญิง
เออ อันนี้ไม่ work เลยอันนี้ไม่ work เลย อืม ไม่ work เลยก็คือทำอย่างนี้ก็คือไม่โอเคอ่ะ
ใช่
นั่นแหละแต่เดี๋ยวกูไปนี่ให้
แล้วล่าสุด แต่โอ้ดีเลยครับพี่ไปตอนไหนอะ
มึงถาม
ถ้าพี่จะไปบอกผมด้วยผมจะเปิดให้พี่ดูด้วย แล้วพี่ลองวิเคราะห์เอา
ได้ไม่เดี๋ยวไปบอกให้เลยเดี๋ยวไปบอกให้เลย
อ๋อจะป้าจะเข้าเมืองไปบอกผอใช่ไหมคะ
แต่อยากให้พี่เห็น แต่อยากให้พี่เห็นกับตาก่อนนะ ไอ้ที่ผมเล่าอ่ะพี่จะมาดูก่อนก็ได้แป๊บเดียวเองพี่เสียเวลาผมขอ
ไม่มึงไม่เดี๋ยว เขาถ้ามึงไปแฟมเดี๋ยวเขาก็ ลงหัวสอบถามเองก็แหละแล้วมึงก็ส่งหลักฐานให้เขา
ได้ครับได้ผมแจ้งไปแล้วแต่เขาไม่ตอบผมไงนายกอะ
แจ้งใครไปนายกคือใครคนไหน
แจ้งเรื่องนั้นไปแหละครับ หมอดำครับหมอดำหมอผู้หญิงนั่นแหละครับ
ไม่ใช่นายกมึงแจ้งนายกคนไหนไป
อ่าเขา ticket ไปหรือเปล่าป้า
ดูเลยมันดูที่ไหนอะดูไม่ได้ เอามึงส่งมาเลยก็ได้มามึงส่งมาแล้วก็ได้ ช่างมีนะ
ได้พี่
ช่างมีมึงส่งมา
พี่อันไอ้ซอ
เฮ้ยอย่าชนอย่าชนเฮ้ยอย่าชนมั่วอย่าชนมั่ว
ไอ้จนมั่วพี่มันออกไม่ได้
อาหารหมด
อาคะเรื่องหมอดำอันเนี้ยเราต้องไปแจ้งผอหรือเปล่าคะ หรือว่าต้องติดต่อนายกเลยอะค่ะ
ติดต่อนายกดีกว่า
โอเคค่ะ
พี่ตีเบอร์1150ผมขอเฟซหน่อยดิผมส่งให้ ผมพี่แม่ผมหน่อยผม add พี่ไป
ต้นน้ำ
ไม่ใช่เพจป้าจะให้เพจ
อ๋อ
เฮ้ยอะไรวะกูจะทำอะไรวะเนี่ยแป๊บนึงนะ เบอร์มึงใช่ปะ
ป้า 1150ครับ เขาจะขอช่องทางที่ติดต่อป้าได้ครับป้าให้เพจป้าไปอะครับ ได้เขา
เฟซดีกว่าพี่เฟซส่วนตัวดีกว่าผม ขอเฟซได้ไหม
ป้าเขาจะส่วนตัวหรือเปล่า
ไม่รู้ครับไม่เป็นไรลุงเดิน
add มาแล้วพี่อันนี้ stream เมื่อวานผม add แล้วก็ส่งไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปเปิดดูก่อนมันทีเท่าไหร่อ่ะ หรือว่าเปิดได้เลย
อ่า
มันขึ้นได้เลย
เปิดเดี๋ยวผมหาดูให้มันมีก่อนหน้านั้นแล้วก็เอาเดี๋ยวผมหาดูที่จังหวะให้แป๊บนึง
งั้นเดี๋ยวกูไปอยู่ที่แฟมแล้วกันมึงมีอะไรพิมพ์มาแล้วกัน โอเคปะ
พี่จะไปแฟมแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวกูไปก่อน เออเดี๋ยวกูไปแฟมก่อน
อ่า
ผมไปด้วย
เขา
แล้วเดี๋ยวผมบอกนาทีก่อน
เขาไม่มีเบอร์ไม่มีเบอร์ป้านะคะ
มึงก็พิมพ์ไงมึงก็พิมพ์ในเฟซไงว่านาทีที่เท่าไหร่
ได้ครับได้ครับได้ครับพี่
อ่าโอเคโอเค
เราส่งไป
ไม่พี่แค่อยากดูพี่แค่อยากดูพี่แค่อยากรู้เป็นไง